นี่โอ้โห
มาก
ไม่ได้ชิมละอันนี้กินเพราะหมดแล้วหมดแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีคร
นั
บี่มา
มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับในช่วง lekaround แชร์สูตรนะครับผมจากพี่สากลร้านกาแฟสังกะสีครับผม
สังกะสี ครับ
วันนี้ครับเมนูอะไรครับพี่
คาบูชิโน่
คาปูชิโน่
ครับ
มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะอุปกรณ์แล้วก็ส่วนประกอบนะครับ
คาปูชิโน่ โอเคครับ กาแฟนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับร้านกาแฟสังกะสีนะครับเมื่อต้มเสร็จแล้วเราจะเก็บใส่ภาชนะให้มันหายร้อนเราเตรียมไว้อย่างนี้นะครับสูตรนะครับกาแฟ3ออนเทเลย
3 ออนนะนี่
ครับ3 ออน3ออนครับ
แล้วถ้าลูกค้าแบบอยากให้ต้มให้ดูใหม่ๆเลยได้ไหมเนี่ย
ต้มได้ครับแต่ต้องรอหน่อยนะครับต้องรอหน่อยนึงได้ของใหม่ต้องรอหน่อยนึงนะฮะ
ครับผม
นมผสมที่เราเตรียมไว้ครับนมข้นหวาน2ข้นจืด1นะครับ เตรียมไว้
อันนี้ผสมเรียบร้อยนะ
ผสมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็จะวัดให้ กาแฟ3แล้ว นมผสม2ออนครับ เทเลย ใส่แก้วด้วยกันนะครับสะดวกดีโอเคที่2ออน นะครับ
ต้องเป๊ะๆไหมครับพี่
ไม่เป๊ะก็ได้ครับแล้วแต่ชอบหวานชอบหวานชอบไม่หวาน
ถ้าสมมุติว่าสั่งหวานน้อยอะไรเงี้ย
เราเอาออนครึ่งหรือออนหนึ่งก็ได้ ครับ
น่ากินมากเลยค่ะ
ครับ
นี่
นี่เสร็จแล้ว
โอ้ กลิ่นยังหอมอยู่นะครับ
ครับ
กาแฟกับนม นี่นะครับทุกคนก็คือกาแฟเนี่ยพี่สกลบอกว่าทำวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ขายใช่ไหม
ขายต้องขายให้หมดนะครับหมดหมดหมดต้องขายให้หมด
อ๋อครับผม
แช่ไว้ในตู้เย็นหรือว่าแช่ไว้ในอุณหภูมิห้องธรรมดาก็ได
ครั้บ กาแฟก็ยังหอมอยู่
หอมครับหอม
เนาะเคยลองเทสไหมครับระหว่างจากหม้อใหม่เลยนะครับบินจากหม้อใหม่กับแช่เย็นแล้วเอามาชงเนี่ยเป็นไงรสชาติ
อ๋อ ครับ เคยลองครับตัวที่ทำหม้อใหม่ๆ
อ่า
อุณหภูมิจะมีความร้อน
ครับผม
ตัวที่ทำเก็บไว้
อืม
อุณหภูมิห้องปกติจะไม่ร้อน
อ่า
ในความที่มันแตกต่างคือ กาแฟที่ไม่ร้อนจะไม่ทำละลายกับน้ำแข็ง
อ
เป็นตัวไม่ทำละลายืน้ำแข็งจะมีความเข้มจะนวลกว่าแต่กาแฟใหม่
ม อ่า ครับผม
จะได้ความหอม
อ่าฮะ
กว่าหน่อยนึง นะผมว่าหอมหน่อยนึงแต่ผมว่าความนวลความเข้ม
อ๋อครับผม
กาแฟที่เราต้มไว้น่ะจะดีกว่า
อืม นี่แต่ผมว่ามองว่าถ้าเกิดเราทำเหมือนกับทำเป็นสต็อกไว้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะแบบได้ความเร็วในการขายออกด้วยเนาะ
ใช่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 ครับใช่ครับแล้วแต่ถนัดนะครับ
อ๋อ แต่ถ้าทำกินเองที่บ้านอะไรเงี้ยก็ ใหม่ๆเลยร้อนๆเลยได้
ร้อนกันยังไม่ ไม่ดีกว่าร้อนดีกว่าครับไม่ขอฟองนมหน่อยครับ
อ่า
อะไรเนี่ย
มา
นี่นมคือสูตรเด็ดของร้านเหมือนกันนะ
ใช่ครับมาเรามาตีฟองนมกัน
เป็นจุดเด่นเหมือนกันนะ นี่ ทุกแก้ว
ทุกแก้วตีทุกแก้วครับ
โอ้ทุกแก้วตีทุกแก้วนะครับ
ตีทุกแก้วนะครับมา
นี่โอ้โห ฟูมากพี่
ยกขึ้นหน่อยนะครับ
อ๋อนี่
ย
ให้ดู
กขึ้นนะครับต้อง
เทคนิคการตีเนาะ
ยกให้นมอยู่ข้างล่างยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็วนข้างวน
อันนี้เป็นตัวปรับ3ระดับใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับนี่อันที่3 แล้วก็อันดับ1 กดเข้าไป
ไหนฮะ อ๋อ ครับผม
ตีฟองอากาศให้
เบาๆใช่ไหม
เบาๆครับไล่ฟองอากาศก่อน
ครับผม
นี่ ถ้าเป็นเมนูเย็นนะครับตีฟองนมเอานมที่เราตีน่ะจะตีนะครับ แช่ไว้นะ
อ๋อต้องแช่เย็นก่อนนี่โอ้ฟูมาก
ต้องแช่เย็นครับแช่เย็นก่อนครับ ครับ น้องไม้ครับขอน้ำแข็งครับ
นี่เลยค่ะน้ำแข็งเราเสิร์ฟบนแก้วนี้นะคะ
มาเล ย
แก้วสวยเลยนะครับ
ครับ
ค่ะแก้วนี้ค่ะเหมาะสำหรับเมนูที่ต้องแบบเน้นขยายหรือใส่ พวกไข่มุกเพิ่มเติมจะได้เพิ่มดูแบบหูเราใส่เยอะอะไรอย่างนี้
อืม
นี่เราใช้จำนวนเท่าเดิมแต่ว่าทำให้มิติของน้ำอะค่ะดูเพิ่มมากขึ้น
มาฟองนมตามนะครับ
โอ้นี่เด็ดเด็ดคือฟองนมเนาะ
เย็นมาก แปะลงไปเลย
นี
โอ้โห
่
ฟองนมจริงๆโอ้
ฟูมากครับ
ทำให้ดูแบบมีมิติมากขึ้นเลยค่ะ
สวยงามสวยงาม
ครับ
นี่ทำให้แบบ
อืม
อยากไปด้วยเลยเนาะ
<laughs>
มา
มา
ไม่พร้อม
แจ๋วครับ
เอ๊
<laughs> อุ้ยน่ากินมากน่ากินมาก
ไม่
<laughs>
โอ้ยดูดิ โอ้ฟูฟูสุดๆนะครับ
ไม่เตรียมหลอดแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวผมจะให้ครับน้องใหม่ลองชิมนะครับมาครับ
นี่นะคะ
เพราะผมเคยชิมแล้วนะ
ฟองนมมันเยอะมากดังนั้นต้องใช้หลอดเป็นตัวช่วยจริงๆแล้วคาปูชิโน่ต้องคนก่อนไหมคะ
ไม่คนก็ได้ ลองชิมเนื้อลองชิมเนื้อกาแฟก่อนครับ
งั้นเรากินอย่างนี้เลย เข้มข้นมาก
เข้ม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 
หนักแน่นมาก
<laughs>
แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าขมไปต้องคนนมลงไปนิดนึง ให้นมกับกาแฟ
ต้องคนนม
เพราะว่าบางทีกาแฟอาจจะแบบยัง
ใช่ครับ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 
ไม่เย็นใช่ไหม
ถ้าหวานน้อยหวานมากปรับเอานะ ตามร้านกาแฟต่างๆนะครับ
อันนี้สูตรกี่ออนนะครับพี่
สูตร16ออนครับสำหรับแก้ว16ออนนะฮะ
16 ออน
16 ออนครับ
แต่ดูแบบแก้วนี้ดูใหญ่ไปเลยเนาะน่ากิน
เพิ่มมูลค่าให้กับกาแฟได้เลย
ทั้งจริงๆก็คือแก้ว16ออนเท่ากับแก้วปกติอ่ะ
อ๋
อ่า
ใช่
อ
เวลาเสิร์ฟก็จะวางเอียงๆแบบนี้
ว้า ให้มีมิติหน่อย
อืมน่ากินนะ
อืม
แต่น้อง
อร่อยเลยแหละ
ใหม่กินไปแล้วเรียบร้อยชิมนะฮะ
ตอนแรกว่าจะไม่ชิมแล้วจะกินแล้ว
<laughs>
ตอนแรกว่าจะชิม
เราชิมจริงจังเลยนะเนี่ย นี่
อันนี้คือหิวหรือว่าอะไรเนี่ย
เอาเอา
หิวหิว
เอา เอาเอาอีก
นี่ เพราะว่าสองใบเนี้ยมัน16ออนเท่ากันแต่
อ๋
อ่า
เนี่ยอันนี้ก็16ออนแต่ว่า
อ แต่อันนี้มิติสวยนะ
มันทำให้น้ำดูเยอะขึ้น
ใช่
ดูแบบอุ๊ย
อ่า
ทำไมเราได้เยอะขนาดนี้อะไรอย่างนี้
อืม อืม
เป็นอีกทริคหนึ่งที่แบบเหมือนเพิ่มมูลค่าเนาะ
แต่อันเนี้ยจะดูอ้วน ใช
ใช่ใช่
่ค่ะ จริงๆสูตรที่ร้านก็เหมือนกันใช่ไหม
อืม อ่
เหมือนกันเหมือน
อร่อยจ
า
กันอร่อยไหม
ริง
ได้นะ
อ่า
ได้เลย
แจ๋วแจ๋ว
สุดยอด
นี่นะครับสูตรจากพี่สากลร้านกาแฟ
สุดยอด
ส
สังกะสีครับผีม
สุดยอดครับ
สุดยอดค่ะพี่สากลค่ะอันเนี้ยค่ะถ้าเกิดใหม่จะเอากลับไปกินเองทำเองที่บ้านต้องทำไงนะขออีกรอบนึง
ได้ มา มามามา กาแฟที่เรากลั่นออกมาหรือว่าที่เราต้มออกมาจากหม้อนะครับที่เครื่องออโต้ที่บ้านก็ได้นะครับ
อ่า อืม
กาแฟต้องใส่ลงไป3 ออน
3 ออน
กาแฟกำลังมา3 ออน 2 ออนเสร็จแล้วนมผสม
นมผสม
2 ออน
อืม
ฟังไว้นะนมข้นจืด1 ออน นมข้นหวาน2 ออน
อื
เตรียมไว้เลย
ม สูตรนี้ไม่ต้องใช้นม นมแบบนมจืด
นมจืด นมเมจิ
ที่เพิ่มเติมแบบนมพาสเจอร์ไรส์เงี้ยที่ร้าน
นม
ไม่สูตรผมนะไม่แต่คนอื่นก็ได้นะครับคนอื่นก็
อะไร อ่า ครับผม
ร้านอื่นก็มี
ก็คือแล้วแต่คนชอบเลย
ใช่
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เทกาแฟเข้าไปข้างใน3
ม
ออนคนเ
ครับผม
ออน
ทนมผสมที่เราเตรียมไว้2 ออน
อ่าฮะ
ลงไป คนให้เข้ากันตีฟองนมฟองนมต้องใช้สำหรับตีฟองนมอย่างเดียวนะ
เออ อืม
อย่างอื่นก็ใช้ได้ครับแต่การอยู่ตัวเห็นไหม
อืม
อย่างอื่น
อันนี้คือไม่
ไม่อยู่ตัว
เออฟูมากเนี่ย
ฟูอยู่ตัวนานมาก
ได้ชิมละอันนี้กินเพราะหมดแล้วหมดแล้ว
<laughs>
ฟองนมยังอยู่อ่ะ
นั่นนะครับ เทใส่แก้วที่เราเตรียมภาชนะไว้เท
อืม
ครับ
ลงไปเอาฟองนมตาฟองนมเทลงไปตาม
อ่า
แล้วก็กินประมาณนี้
ครับผม
อร่อย
อร่อยเนี่ย confirm กินจ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับประมาณนี้ครับ
ริง อ่า
โอเค
ง่ายๆทำได้ที่บ้านนะคะไม่ยากเลยทุกเมนู
แจ๋วแจ๋ว กลืนน้ำลาย
<laughs> อร่อยจริง
นี่คนถือกล้องหิวอยู่นะเนี่ย
<laughs> ต้องแบบว่าอดทนนะคะโอเคถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้สามารถเอาสูตรนี้ไปทำกินเองที่บ้านได้เลยนะคะ
ได้ได้ได้ใช่
นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ขายดีของทางร้านกาแฟสังกะสีนะครับผม
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณพี่สากลมากเลยนะครับวันนี้
ใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณพี่เล็กมาก
<laughs> แล้วก็ขอบคุณนะครับคนชิมของเรานะครับจาก
แก้วกาแก้วแฟค่ะ
แก้วกาแก้วแฟนะครับนี่มีแก้วสวยๆเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่อง lekaround นะครับแล้วก็สั่นกัระดิ่งนะครับจะได้รอฟังรอดูสูตรต่อไปของพี่สากลนะครับผม
คร บ ครับ
รอเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายับายครับ
คร บ